เราก็จะมาเริ่มบริหารวอร์มร่างกายด้วยการปั่นจักรยานก่อนนะครับ มาสังเกตดูว่าเราจะไม่ชอบใช้ท่ายกแขนยกกล้าม เพราะมันทำให้กล้ามขึ้นไม่ชอบเท่าไหร่ ท่าต่อมาก็จะเป็นท่าบริหารกล้ามท้องชั้นล่าง ทำให้ หน้าท้องชั้นล่างเป็นตัว วี ตรงโคนขาทำให้เป็นตัว วี ขึ้นมา ทำให้หน้าท้องแบนเรียบ ท่านี้ก็ทำให้หน้าท้องแบนเรียบสำหรับคนที่ลงพุงเหมือนกำลังจะท้องสามเดือน ท่านี้เป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อส่วนขา ทำให้ขามีกล้ามเนื้อขึ้น ไม่ดูแห้งเหี่ยว